ครับร้านสบายดีชอปปุ๋ยยาหรือว่าหจกร่วมซ้ำหานะครับมื้อนี้ เฮาก็จะ มา สาธิตวิธีการเพาะกล้านะครับจำหน่าย ทั้งพีทมอสและก็ถาดเพาะและก็ยังรวมไปถึงจำหน่ายทั้งต้นกล้านำแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เพาะต้นกล้าบ่ทัน ฮู้จักแนวทางนะครับอ่าวัสดุอุปกรณ์ก็จะมี นี่นะครับ ตะกร้าครับ อืมมีตะกร้า ถ้าเกิดว่าเป็น อันนี้นะครับเราก็จะมีวัสดุเพาะนะครับ นี่ครับ มีพีทมอสครับ เขาจำหน่ายหลากหลายแบรนด์นะครับ ทั้งคาร์ดแมน แล้วก็ของเจียไตแล้วก็ของชาลีเฟส แล้วก็ของเหรียญทองนั่นนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เอาเอาตัวกระสอบครับ นี่นะครับ เอากระสอบกระสอบที่บ่มี เอิ้นว่ากระสอบที่บ่มีพลาสติกเคลือบ นะครับนี่ครับสังเกตเบิ่งถ้าเกิดว่าเป็นกระสอบที่บ่มีกระติกคือถ้าเราใส่น้ำลงไปมันก็จะสอดครับ บัดหลังจากนั้นเขาก็เอาตัดกระตัดกระสอบให้พอดี ตัดกระสอบให้พอดีแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เกลี่ยนะครับเกลี่ยให้มันลงไปจังซี่ครับนี่ครับสังเกตเบิ่งตะกร้าอยู่จังซี่ ก็เกลี่ยไปจังซี่นะครับ เกลี่ยไป ให้มันหนาอยู่ประมาณจักอ่าสามเส้นนะครับ หลังจากนั้น เขาก็เอาพวก ในผักเข้านะครับในผักเขาก็จำหน่ายนะครับ ในผักก็จะมีอ่าบ่ว่าจะเป็นพริก พริก ชี้ฟ้าหรือว่าพริกกะเหรี่ยงนะครับ หรือว่าจะเป็นมะเขือ มะเขือส้มมะเขือเทศมะเขือเทศนะครับ เขาก็จะมา หลังจากได้สามสามสามเส้นแล้วนะครับเขาก็เอาจะเอาในโรยครับ หลังจากนั้นก็จะรดน้ำจนกว่าเขาจะงอกขึ้นมาแล้วก็เอาลงถาดครับ เอาลงถาดหลุมนี่ ถ้าจะจีบมากนะครับถอนมาแล้วก็มาปักใส่ ตัวนี้ครับ นี่ครับ จะมาผักปักใส่ที่ละต้นนะครับ อ่า <laughs> มาปักใส่ที่ละต้น นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้ กาพริบสวยๆครับ แล้วก็ทุกถาด ก็ อันนี้น้ำหอมนะครับตัวนี้เขาก็จำหน่ายนะครับ จำหน่ายต้นกล้านะ แล้วก็จำหน่าย วัสดุเพาะ มือนี้ก็ได้บอกเทคนิคการเพาะนะครับใครที่ซื้อพีทมอสไปเพาะครับ นี่แหละครับ กับร้านสบายดีช็อปปุ๋ยยาหรือว่าหจกร่วมทรัพย์หาให้มีสามสาขานะครับอำเภอเดชอุดม อำเภอน้ำยืนแล้วก็อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ เร็วๆนี้เขาก็จะไปทางอำเภอน้ำขุ่นน้ำนะครับกำลังหาที่หาทางอยู่ ก็ฝากบอกพี่น้องน้ำแน่ละกันเด้อนะครับใครที่อยากจะได้วัสดุเพาะนะครับหรืออยากจะได้เป็นต้นกล้าเลยก็ได้นะครับ อยากจะได้เป็นต้นกล้าเลยก็ได้ หรืออยากจะสอบถามวิธีการเพาะกล้าเป็นยังไงนะครับ มื้อนี้เราจะมาเพาะกล้าให้ลูกค้าลูกค้าสั่งครับ ลูกค้าสั่งทั้งบักพริกนั่นนะครับ แล้วก็บักพริก เอ่อกะเหรี่ยงนะครับ แล้วก็บักเขือยาว แล้วก็บักเขือเทศ หรือจะสั่งตัวใดก็เฮาก็เพาะให้ได้เบิดนะครับ แจ้งเข้ามาได้แล้วกันนะครับ โอเคครับ นี่คือ วัสดุอุปกรณ์นะครับ พีทมอสตะกร้ากระสอบกระสอบ สรุปอีกอย่างหนึ่งก็คือกระสอบที่บ่เคลือบนะครับ แล้วก็เฮาก็เอาใส่พีทมอส
Diabetes.
ครับ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอา เป็นกระเบื้องหรือว่าเอามาขอบไปอีก ให้เขางอกขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเราก็ตากตัวนี้ก็ตากแดดไว้นะครับ ตากแดดลำไร ตากแดดไว้ในสแลนนะครับ จากนั้นหลังจากนั้นเขางอกขึ้นมาแล้วก็จัง ถอนแล้วก็ปักลงในพีทมอสในถาดเพาะอีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้ วัสดุเพาะที่มีคุณภาพบ่มีปัญหาเชื้อรานะครับ What is this? Oh no! <laughs> ตีนแตก โอ้ sorry <laughs> โอเค โอเค โอเคอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งลูกชายกันครับคำนี้แหละครับ